โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKAKAHOนะครับ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโน้ตบุ๊กกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เอาแต่รีวิวนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ตามหัวข้อเลยนะครับว่าผมซื้อนมมือทุยไม่ได้อัดคลิปนาน ผมซื้อโน้ตบุ๊กหมุทุยอีกละ ผมซื้อโน้ตบุ๊กทุยเอ้ยถูกแล้ว ผมซื้อโน้ตบุ๊กมือสองมาราคา สามพัน บาทนะครับ หลายๆคนที่เข้ามาดูก็อยากจะรู้นะว่ามันดีจริงไหมมันใช้ได้ไหมนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ดูเลยนะครับ ว่าสภาพมันประมาณไหนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นเลยนะว่าตัวนี้มันเป็นมือสองนะครับ มันคงไม่มีมือหนึ่งหรอก ก็เป็นของแบรนด์ ASUS นะครับ นี่พอพับมันก็จะปิดเครื่องนะครับ ได้ยินเสียงบลูทูธไหมไม่ใช่ปิดเครื่องมัน sleep นะครับนี่ครับสเปคที่ได้ก็จะเป็น i เจ็ด เลยนะครับ แต่ว่าเป็น Gen สี่นะครับ ผมก็พอใจแล้วแหละ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ ได้ถึง i เจ็ด นะครับ การ์ดจอก็ได้การ์ดจอแยกด้วยนะครับ เป็นการ์ดจอ แปดสี่ศูนย์ เอ็ม นะครับ โคตรดีสำหรับผมนี่เหลือๆเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ แอปที่ผมใช้เป็นประจำก็น่าเป็นพวก Word พวก PowerPoint อะไรเงี้ยครับ พอแบบพกใส่ใต้เบาะรถไปไหนมาไหนนะครับ พวก Photoshop หรือว่าแบบไปรับลง Windows อะไรพวกนี้นะครับนะครับ สเปคคร่าวๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ใช้งานก็ลื่นไหลดีนะครับ นี่ ผมได้มา สามพัน บาทโคตรคุ้มอ่ะ ปุ่มทุกปุ่มนี่ก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมรีวิว body มาให้ดูนะครับ นี่นะครับ สภาพประมาณนี้เลยทุกคนว่าคุ้มไหมครับ หรือว่าแพงไป นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ASUS นะครับ พอร์ตมันก็ อืม ประมาณนี้ครับ มี ดี วี ดี ครับ มันก็มีอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นต่อจอแยกได้นะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ วี จี เอ นะครับ แล้วก็มีสายแลนแล้วก็ ยู เอส บี สามช่องนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็ถ่ายบ่อยแหละ แต่ว่าแบบถ่ายไม่เก่งไงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองเปิดอะไรให้ดู เนี่ยเอาง่ายๆซื้อมาเปิดเพลงก็คุ้มแล้วนะครับ มาต่อบลูทูธนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กมันมีบลูทูธนะครับ ถ้าคอมมันต้องไปซื้อแยกนะครับ ซื้อบลูทูธแยกเนี่ยแค่ผมซื้อมาเปิดเพลงก็คุ้มแล้วอะสามพันบาท แล้วแบบลื่นๆเลยนะ มันไม่ได้เล่นอะไรมาก มันก็ลื่นนะครับ เล่นแค่แบบ YouTube Face แล้วก็ TikTok นะครับ เพราะว่าบางทีผมชาร์จแบตโทรศัพท์ไง ก็มา มันพกง่ายอะมันสะดวกอะนอนเล่นก็ได้นะครับ เนี่ยซื้อมาลื่นไหลนะครับ ซื้อมาทำงานคุ้มๆเลยนะครับ นี่ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบความละเอียดไม่ชัดมากนะครับ ประมาณ เอช ดี พัทนะครับ แล้วก็จอไม่สดมากนะครับ เนี่ย เทียบกับจอคอมอะ แต่ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ค่อยซีเรียสนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าแบบจะดูพวกอะไรจริงๆก็ดูผ่านคอมนะครับ หรือไม่ก็โทรศัพท์จะสะดวกกว่านะครับ นี่แบบเอาไว้พกพาไปข้างนอกนะครับ พอแบบทำงงทำงานไง เดี๋ยวผมจะ แล้วถ้าถามว่าผมซื้อมาจากร้านไหนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดร้านให้ดูนะครับ นี่ ผมซื้อมาจากร้านนี้เลย เป็นไง เหมือนไหม ก็ร้านนี้ไม่โกงไม่เกียร์นะครับ นี่ซื้อมาสภาพนี้นะครับ ก็ได้แบบนี้เลย ก็ได้จริงนะ เออผมลืมบอกมันมีตำหนิแค่ อ่าแบตไม่เก็บไฟนะครับ ผมว่าจะไปหาซื้อแบตมาใส่แยกนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะ ประมาณ ห้าหกร้อยนะ ก็เป็นเป็นราคาที่รับได้นะครับ กับสเปค i7 Gen สี่ แล้วก็แรมแปดกิก การ์ดจอแยกนะครับ ใช้เออ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกด้วยนะครับ เลยมันค่อนข้างจะเร็วแรงเลย ไม่กระตุกไม่หน่วงไม่ช้านะ เพราะว่าถ้าโน้ตบุ๊กแล้วใช้ฮาร์ดดิสก์เนี่ย พออัปเดต Windows ทีนี่แบบนานมากนะครับ ผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะ มันไม่เหมือนคอมนะ คอมมันแป๊บเดียวใช่ไหมแต่ขนาด เอส เอส ดี ยังสองชั่วโมงอะไม่รู้มันอัพอะไรมันขนาดนั้นนะ นี่ครับ เอส เอส ดี ก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ พื้นที่แค่นี้นะครับ ผมว่าพอใช้แหละ นี่เดี๋ยวผมเปิดร้านให้ดูก่อนไป ผมซื้อมาจากร้านนี้นะครับ นี่ซื้อมาจริง ๆ ด้วย ผมซื้อมา สามพัน บาทนะครับ ถ้าใครอยากได้คอมมือสองถูกๆแบบนี้นะครับ ก็มาร้านนี้เลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วกัน ก็ได้จริงแบบนี้เลยนะครับ ไม่โดนโกงนะครับ ถ้าไปซื้อแบบอาจจะโดนโกงนะครับ สเปคเนี่ยถ้าสั่ง Shopee ห้าพันบวกเลยนะ เพราะ Shopee มันแพงกว่าตามเฟซอยู่แล้วนะครับ ขนาดแบบแค่คอม โอเคครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้ลอง test อะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ส่วนตัวผมคงไม่ได้เล่นเกมอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้เล่นเลยแหละ ก็โหลดมาใช้งานแค่นี้จริงๆนะครับ ใช้งานทั่วไปอ่ะ เนี่ยครับ ก็รูปร่างหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไง โคตรเฟี้ยว มีสามมีสองจอแล้วมีนี่โน้ตบุ๊ก ก็ใครอยากได้โน้ตบุ๊กพันนี้ก็แบบนั้นเลยนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูนั่นแหละ เฟซนั่นแหละ ลองไปติดตามกันได้นะครับ มีคอมถูกๆหลุดๆมาเยอะแยะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่าไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย